นางน้อย อยู่ที่ไหน
ข้างเนี้ย ทำอะไรเนี่ย มันอืดอาดยืดยาดจังเลยคุณแม่เนี่ยบอกกี่ครั้งแล้วทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยไม่ได้หรือไงเนี่ย
โอ้โหจะบ่นทำไมล่ะลูกแม่ก็ทำเต็มที่แล้ว
แล้วไปเกิดมาเป็นแม่ทำไมเกิดมาแล้วทำช้าๆอย่างเนี้ย
ช้าๆเนี่ยมันได้พาเล่มงามนะลูกแม่นี่ถูทุกซอกเห็นไหม ทุกมุมเลยนะลูกนะ
นี่จะรีบไปงานนะเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันอีกเนี่ย
ใจเย็นๆสิลูกไม่เอานะเดี๋ยวนี้ทำไมเป็นกลายเป็นคนเครียดง่ายไม่เอานะ
นี่ยังไม่สะอาดเลยนะเนี่ย
การจะแต่งหน้าแต่งตัวนี่นะลูกนะแม่จะบอกให้เป็นผู้หญิงเนี่ยอย่าใจร้อนใจร้อนแล้วมันจะแต่งหน้าไม่สวยเอาดูสินะเห็นไหมสิวขึ้นเห็นไหมลูกเห็นไหม
ร้อน
ฮะ
ร้อนจังเลยนี่ร้อนมากเลยเนี่ย
ร้อนเหรอลูก
ร้อนเลย
อ้าวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ร้อนก็ไม่บอก อ้าวแม่ปิดแอร์ให้แล้วลูก
แม่น้ำมากินที่แม่
เอาหิวน้ำอีกบอกแล้วอย่าตะเบงมากนะหิวน้ำก็บอกแม่สิลูก
ชักช้าอะไรอยู่นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวสิลูก อ้าว
แม่
อะไรลูก
นี่มันน้ำอะไรเนี่ย
อ๋อนี่น้ำเกลือแร่ลูก กินเข้าไปเยอะๆเถอะลูกมันมีโปรตีน
นี่แกมาถึงเรือนอย่างเงี้ยแกมาหยามฉันมากเลยนะนางเปีย
ปากดีต้องตบล้างน้ำซะดีไหมเนี่ย
ตบล้างน้ำฉันกลัวแก
คนเราเก่งจริงอ่ะเขาไม่ปากดีหรอกอย่า
มาสิ
อ๋อนี่กวักมือเรียกหนีสิแม่หนี กวักมือเรียกทำไม คุณแม่นี่ก็อีกคนหนึ่งชอบเล่นน้ำเกลือแร่
เอาไอ้หนูไอ้สองคนนะลูกจะมีเรื่องมีอะไรอ่ะ ไอ้สองตัวนั้นเอาแม่ย้ายไปตรงนู้นหน่อยสิลูก
ทุกครั้งต้องหาเรื่องหาราวกันน้อยตลอด
ตลอดที่ไหน
ฉันน่ะไม่อยากไปยุ่งไม่อยากอะไรกับแกและนางเปีย จะไปไหนนางเปียเอ็งกลัวฉันเหรอ
ลงมาเคลียร์ข้างล่าง
ได้มาเคลียร์กันให้รู้เรื่องไปเลย
เคลียร์ไปแล้วเอาล้อแม่ด้วยลูกเอ้ย
มาตรงนี้ จะได้ตบ
ไม่มีใครผลักหรอกแม่เล่นเอง เล่นเองลูกนั่ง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 
ไม่ต้องนั่งแล้ว
ตรงนี้ลูกตรงนี้
ทีหลังต้องนัดกันก่อนดิ ถ้าอย่างนี้มันก็นั่นน่ะดิ
โอ้ย ไม่ต่อยแล้ว
เอาไม่ต่อยได้ไงต้องต่อยดิ
แพ้แล้วชวนตีเหรอ
โอ้ยไม่ต่อยแล้วเล่นแกล้งกันนี่หว่า
ใครแกล้งใครแกล้ง
อย่านักเลง
ไม่ได้นักเลงเลยเขาชนะเห็นอยู่แล้ว
นี่ไม่มีสายนักเลงหรอก
โวยวายอะไร
แต่อย่าเจอน้องเดี๋ยวไปเรียกน้องมาตายนะเดี๋ยวไปเรียกนุ้ยมาตายเลยเนี่ย
ไอ้นุ้ยเหรอ มีอะไรวันๆเอาแต่หล่ออย่างเดียว สาวๆนี่ติดมันตึม
กระเทยกระเทย
ขอตังค์ผู้หญิงแล้วผู้หญิงไม่ให้ต่อยผู้หญิง
โอ้ยมันโคตรใจถึงเลย
ชายต่อยชายอ่ะหน้าตัวเมียชายต่อยหญิงอ่ะชายชากรีรู้ไหม
โอ้ย ไอ้นุ้ยโคตรสุดยอดเลยผู้หญิงต่อยได้
แล้วคนอย่างนุ้ยนะ
โอ้โห
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
เฮ้ยทำไมอ่ะแข็งแรงไง
กินตัวมันแรง
เฮ้ยบอกนุ้ยกินตัวแรง โอ้ยคุยบ้าเนาะ
<laughs>